สวัสดีค่ะวันนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมา ลงทงหาขุดปูคือเก่าค่ะมากับปลาต้นบกรหอมหัวกับมาหอดต้นบกรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะไปลุยน้ำกันค่ะพุ่นน่ะอิดเราลงไปหาก้อนแล้ว พุ่นน่ะอิดเราลงไปพุ่นแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปลุ้นหาหูปูน้ำกัน วันนี้ก็สีแดดแห้งๆแน่จักหน่อย แต่ก็สู้คือเก่าค่ะ คุณยายก็บ่ได้มานำเนาะค่ะเพราะว่าอิดเรามากะ ให้คุณยายได้พักผ่อนไปก่อนแต่ว่าเรากะ คุณยายว่าอยากมาคือเก่าละ บ่อยากอยู่เฮียนดอกแล้วว่า แต่ว่าก็ให้เราอยู่เลี้ยงน้องอันดานำน้องอันดาบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ป้าดอันนี้ซาเพิ่นพี่น้อง สะบัวเพิ่นเอา ผักอันอิหยังก่อนนี่ผักกระเฉดมาใส่ ธรรมชาติ ไปค่ะอีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะไปลุยหาหูปูซอยกัน หาไปน้ำกันนี่แหละค่ะกับปลาต้นบกร มันสิมากันแต่ว่ากัน หอนนั่น อันนี้ก็แม่นหมาผู้ใดผู้เพิ่นเห็นเฮามาเพิ่นฝ่าวเรียนมารับเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยเห็นมาเคยมาพ้อกันเคยได้กินน้ำเพิ่น แดดแรง เราโบกมือเหรอ เราโบกมือเหรอเราพอหยังอ่ะ
เบิ่ง
เรามาพอก้อนเราขุดก้อนเราเราพอตูเหรอพี่น้อง
อู้ตัวใหญ่ใหญ่ไหมพี่น้องเบิ่ง
อืมเบิ่ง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 โอ้ยเด็กขี้รีดพร้อมขี้รีด
อุ้ย เดี๋ยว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 
เอาขี้รีดพร้อม
อุ้ยอีหลีหลายตัวอีหลีอีหลีพี่น้อง
โอ้เอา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 
พี่น้อง
เอาจับขี้รีดน้ำ
เดี๋ยวก่อน
เอาพ่อจับเอาขึ้นแล้ว นั่นนั่นจับอ๊บ
อืมได้อีหลีแล้วพี่น้อง
จับขี้รีดพ่อบ่ได้ขี้รีดน้ำเอา
กำลังมันเลยเนี่ยเดี๋ยว นี่พี่น้อง
ตัวแรกแหงหมานของเฮาพี่น้องว้าตัวบักใหญ่หนึ่งมึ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 ง
เบิ่ง อู้ อุ้ยอีหลีได้หลายเลยเบิ่ง
นั่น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 จับ
เอาเอา เอา
นั่นได้ขี้รีดพร้อมหมานแล้วตัวแรกแหงหมานวันนี้หูแรกแกงหมานได้ขี้รีดพร้อมเอา
เบิ่งพี่น้องเบิ่งกระปูเบิ่ง
นั่น นั่นนั่นนั่น
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อืออืออือ
อู้ตัวบักใหญ่เลย
ว้ายมันจะหนีบก่อยบ่ ตัวผู้ค่ะพี่น้อง
นี่
ได้ขี้ดีดีวะ
หมดหลายตัวเลย
เอาจับเอาเลยจับแล้วอ๋ออ๋อนั่นนั่นนั่นพ่อ
โอ้ โอ้ อืม เดี๋ยว
เอาเอา มันแห้งแล้งนะหมองใดชุ่มชื้นมันก็สิเข้าไปติ นี่บ่ได้หันมือเข้าไป
อีกตัวหนึ่งนี่เนี่ยรุมเดียวบักหลายตัวนึง
นั่นโอ้โอ้ตัวใหญ่เลย คุณน่ะพี่น้อง
นี่ นี่ครับ
หมดไป
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อเลยขี้หลีดพร้อม
เรื่องดีตรงนี้ไป
ได้กี่รีดพร้อมพี่น้อง ได้กี่รีดพร้อมได้กี่รีดพร้อม
ดีมันเลย นี่แหละตัวที่ห้องดังๆเนี่ย
แม่ใหญ่ๆเออ
เนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละตัวห้องดังๆเนี่ย
<laughs> ระหว่างดังๆแล้ววะ
เนี่ยนะเออเอออะไรเนี่ย เออบัดมาบัดมาฟังนี่คือบ่ถือหิน
โอ้ตกพงแล้วบ่นะ
เออ
ว่าตกพงต่อ
โอ้ อะ โอ้โหแล้วท่านนี่ก็ถือแล้วยังเดือพี่น้อง
โอ้ยพอโตแล้วนั่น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 โอ้
ว้ายเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว
โอ้พอจังสิกันนั่นนะ
เดี๋ยวพอได้เฮ็ดคือ ต้องเคลียร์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 มา มาโอ้ ยืนตื่นนะครับพี่น้อง
เอานี่ ตัวเมียสวยๆเลยค่ะนี่
ผมไม่เอาไปง่วงมากินนะครับ อือ
อืม
อือถึงโพงแล้ว
เออตกปรุงอ่ะ โอ้ตกปรุงแล้ว อยู่บ่ล่ะ
อืม
โอ้เอาเอา
โอเค
เอา <laughs> คือมาอยู่ในสภาพนั่นคนเราตื่นเหมือนขาสีป้างางอยู่
โอ้ อ๋อ
ตัวเมียค่ะพี่น้อง
ตื่นเออ
อืม
งานเนี่ยคืออยู่ตื่นเลย แต่ดีอย่างหนึ่งมันมันบอลเลย
รูใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
อืมติดโพงเหรอ
เดี๋ยวว่าตกปรุงอะนะ
เออ
เห็นปะโอ้ท่านลงหัวลงไปอีกอยู่
โอ้
อืมท่านจริงดิ่งมาหนึ่ง เจอแล้วพี่น้องหอดแล้วหอดโตแล้ว
โอ้ โหหูเลิกคักเลยจัง
โอ้หูเลือกแต่ว่ากับตัวใหญ่อยู่
เออ เนี่ย
ตัวเมียสวยๆค่ะ พ่อบ่ มุดปูหาหูปูน้ำกันกับพี่น้อง อันนี้เรามาเคลียร์ก่อน
แต่ทางนี่จะเป็นดินทรายครับ
อันนี้เปลี่ยนโซนละพี่น้องมานี่เฮาอัน
เออเป็นโซน
อยู่หันมันนั่นเป็นขี้ดิน
อืมนะอ่ะ
แข็งเนาะ ว่าหูปูหลายแต่ว่าหังต้องเลือกเอา หูน้อยๆหลาย อ๋อนี่เป็นดินทราย
แต่อาจจะเลิกในกันน้อยครับผม มาคือทั้งหมด
อืม
ง่ายอย่างน้อย
หากหากไม่ โอ้บักลึกนี่พี่น้องคุณนะ
โอ้เลยครับพี่น้องของพวกนี่ เดี๋ยวจะปวดแอวเลยแต่ว่าโอ้แต่ว่าตัวใหญ่คักเลย
อ่ะถ้าเบิ้งพี่น้องสิตัวใหญ่บ่ลึกปานนะ
มา มาลุ้นกันพอแล้ว
พอแล้วมันละ พอแล้วโอ้บักยางลึกเลยพี่น้องมาดูกันนานๆๆๆขึ้นมาแล้ว
อืม นี่ครับโอ
โอ้้ตัวใหญ่อยู
ตัวใหญ่มาก
่ อืมถ้าอยู่
โอ้
ลึกกับตัวใหญ่อยู่โอ้เป็นไง
ครับ
ตัวแม่สวยๆค่ะ โอ้พี่น้องมาโซนนี้ก็ว่าพอผักแกนขมพี่น้องนี่นี่นี่ ผักแกนขมอันคุณยายเก็บไปฝากคุณยายจักหน่อยกันค่ะ คุณยายบ่ได้มานำเนาะ นี่ พี่น้องยังบ่ทันแก่ มันอ่อนอยู่ นี่นั่นนั่นเราถามอยู่ค่ะ ก็เห็นนั่นมาแวะเบิ่งเต่าเนาะ มาแวะเบิ่งเต่าที่ว่าเคยพอวันนี้เขามาแล้วบ่พอแล้วเต่า มันจะห้อยกันหมาขดหนู ก็เลยถามว่าบ่มีผักแก่นขมบ่แล้ววะ คันแก่เหมือนอยู่หม้องหันนี่อันนี้ก็ท่านได้แก่ค่ะพี่น้องได้อยู่ ไปฝากคุณยายสักหน่อย ลูกก็โลดละ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง หยิบแล้วฟอหูใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ข้างนี้จะเป็นขี้ดินทรายค่ะ แล้วก็หูใหญ่ดีตัวละ
อืม
ก็ใหญ่หนึ่ง เออเป็นตะกรุดง่ายอยู่
ใช่ ใช่
ดินทรายมันสีตัวโป่งมันเสียงฟูๆอยู่นึง อืม ว่าคือหูใหญ่แท้
ตัวใหญ่มาก
ตัวโป่งแล้วแต่ว่าหางอัน
โหแล้ว
คือลงไปอีกอยู่ ใช่ล่ะ เห็นตัวขึ้นปะ
แต่แล้ว
เห็นตัวแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่แต่พี่น้อง โอ้ น่าสร้างมากเลย
เห็นบ่คะคุณน่ะคุณน่ะ ไหนขอจับเบิ่งหน่อยเด้อจะเกิดมีจะหนีบข่อยเด้อ อ๋อกำลังสิขึ้นมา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 โอ้โอ้
โอ
ป้า
้
ตัวเมียค่ะพี่น้องตัวบักง่ายบักงามเนาะ แรกของการอันขุดอีปูแบบจริงจังค่ะพี่น้อง
อืม
แม่เฒ่าเราบ่มาเราหุ่น ให้อิดเรามาอันแทนแม่เฒ่าเรา ก็สิมาลุ้นแหน่จักหน่อยมื้ออื่นสิรู้ไหวบ่ <laughs> โอ้ตรงนี้แค่แน่เป็นดินทรายแต่ว่ากะลึก ถือคือจังพอเห็นตัวหรอบ่
คือว่าพี่เห็นแบบเดียว
อืม ดินยังบ่ทันได้อันแข็ง น้ำเพิ่งสิหมดช่วงนี้ เอาคือเสีย
เอา
ไปไสล่ะ อืม
สุดแล้ว
มีน้องขี้ดินหม้องใดบ่
ตัวใหญ่มาก
อืมหาจนพ้อพี่น้องพ้อแล้วพ้อแล้ว
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย
ว้าตัวบักใหญ่หนึ่งคุณน่ะ สวยมาก
โอ้
คือได้ยินเสียงแสะบัดนึง
เออ
โอ้ยถึงแล้ว
ปลาตื้นก็ตื้นครับโคตรพี่น้องเบิ่ง
ถึงแล้วคือได้ยินเสียงแจ๊ะบัดนึง
อืม
มันไปทางเพิ่นหรอบ่
บ่โดน อืมอ้า
อืมอยู่มือ
อืม
นั่นถึงแล
ตื้นก็ตื้นแห้ง
้วตื่นตื่นพี่น้อง
อืมเบิ่ง
ใหญ่ๆ
โอ้โหไว้โผงหอยบ่
นี่คือกันล่ะ
โอ้โหหอย
เออ คนพี่น้องผู้โอ้
บ่ขนาดบ่นี่พึ่งพึ่งบกไปเลยบ่
แหงก็ยังเออก็ยังน้ำพึ่งแหงก็ยังแข็งอยู่ อืม ไปละ ห่วย เอา
โอ้ พี่พี่น้อง
เอา
พี่
เห็นตัวอยู่บ่
พี่ ลูกกระปู เออลูกเขาลูกลูกเขาลูกเขา
โอ้เอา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 ไปน้ำอยู่
เอา เอา
อืม
คนเก่งผมเลย
แม่นอยู่
โอ้ยรีบมาอยู่
บ่มีปูซ้ำ
อืม
มีแต่กิริด โอ้ ส่วนน่ะพี่น้อง ซากบักหอยหลายหลาย
ว่าพอนี่แล้วดงหอยเลยบ่
อืมนี่เต็มเลยพี่น้องก็เนาะ
เออ
ซากหอยทั้งนั้นเลย น้ำแห้งลง
ยาวเอาเอาใกล้นะ เดี๋ยวตัวละ อืม ตัวแม่เลย
อ๋อตัวเมียค่ะ คือจัง
โอ้โหเนี้ยเห็นบ่
บนๆขึ้นแนวเบิ่งใหญ่ๆบัดกดลงไปคือจังสิน้อยๆ
เออ มันต้องให้ใหญ่ปากเลยมันจึงจะนี่
เต็มแล้ว เห็นโตแล้ว เห็นตัวแล้ว
อืม
อืมตัวกำลังงามค่ะพี่น้อง
แล้วก็ ยิงเลย ยิงพัดท่าเลย
แต่ว่าเป็นดินทรายมันตกฟองแล้วบ่ล่ะ อืม ตกฟองแล้ว ข้างในเป็นดินทรายหรืออยู่ตรงของเป็นดินทราย
เลิกเลยครับอันนี้ใช่
อืมมันขุดลงไปได้คือกันเนาะ นั่นเห็นโตแล้ว
อือ อือ
ว้านั่นแกะแล้ว
ยิงเขาท่าอยู่ดิ
อืมกำลังสิขึ้นมา อืมพ่อ อืมอืม
โอ้สุดแขนเลย
โอ้ย ตัวเมีย
โดนกระโดด
โดนอยู่ ใส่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 พอยังพอยัง ใส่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 
พอได้นะ
โอ้เนี่ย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 โอ้อันนี้พ่อ
ถ้านี่พออีหลีดีแล้ว
พ่อหอยห้างค่ะพี่น้อง ยังมีชีวิตอยู่เลยนี่พี่น้องนี่ก็หอยห้าง
นี่กับพักแกงโคมมันบ่ นี่ไหม เห็นบ่แม่น
มันแก่ค่ะมันต้องเอาอ่อนๆ
เริ่มจะเจ็บสวงแล้วพี่น้อง
เจ้าสูแม่เฒ่าเจ้าว่าได้เด้นี่
อืม
แม่เฒ่าเราเก่งเลยเรากดนางแพ้เลย กดปั๊บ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 
นางบ่เมื่อยบ่ต้องนั่งแบบนี้คนกับปูนะ
เนี่ยแล้วนางกับหมองเลย แล้วนางกับพื้นกับอันเรียบเลยไหม
เดี๋ยวเห็นอยู่อหย่าง ขุดปูคือนางกับผืดไป
แล้วนางเจ็บปานนั่นแหละ ตกโผงแล้วพี่น้องตกโผงแล้วเสียงนางแกะมันนึง
ยี่ห้องพูด เดี๋ยว
ดีนะเป็นดินทรายนี่ โซนทั้งนี้จะเป็นดินทรายค่ะพี่น้อง
โอ้ย
เป็นดินทรายนั่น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 
บางหูบางหูก็เลิกเกินบางหูก็ นี่ครับ
ว้าวตัวงามแท้
ว้าว
ตัวเมียสวยๆค่ะ ยินแล้วพอกินอีกค่ะพี่น้อง
เพื่อนกันหลายครับเปิดมาได้เจอวันนั้นแหละ
โอ้เอา โอ้ <laughs>
บ่พลาดครับ
คุบ คุบกิริดคุบกิริด ว้าวมีแต่ตัวแบบไข่ๆเลยพี่น้องนะ
กิริเราใคร แจกก็ดู น่าจะมี
เคลียร์หากิลีดพอกิลีดก็เอาค่ะ ไปบอกหอยง่ายได้กิลีดเคลียร์ไปห้างเทียก็พอบอกหอยง่ายค่ะพี่น้อง กิลีดแล้วคุบกิลีดหลายรอบแล้วนี่ นี่แต่ตัวอันดำๆตัวไข่ๆ
อืม
ถึงแล้วบ่
ออกมาแล้ว
อ่ะ
โอ้ย
ขุดจุกจึกถึงแล้วพี่น้อง
เออ
ไอ้ดูตัวโอ้ก็ได้นั่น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 
ตายแล้ว
มาแล้ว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 
โอ้ยโอ้ย
จอดงัวเพิ่นคือตัวใหญ่แต่พี่น้องเป็นตาย้านแต่ย่างมาหาข่อยดอก
มันมาไหน
ว่ามันบ่ลึกดอกอันแถวนี้ มันเป็นขี้ดินทรายไง มันเป็นดินทราย มันตกหรอ ไม่พ้นหรอวะ
อืมอืมอืม
ที่จะเห็นแวบๆบัดนี้
อืม โอ้ย อุ้ย
นั่นไงโอ้โอ้โอ้ ก็ยังสิลงห้องขึ้นอยู่ ตัวหยัง ตัวเมีย
อันนี้อะไรกัน
เพิ่นก็สองหนุ่มเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นค่ะ แดดก็ร้อนแห้งแล้วกำลังสิย่างไปเข้าห่มแล้วทางพุ่น
เริ่มร้อนแล้ว
เออเริ่มร้อนแล้วกำลังสิไปเข้าห่มแล้ว ทางนี้ก็บ่าวอิฐเราก็เข้าห่มเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs> เป็นไดพ่อ
ฮะ
เป็นได
เดินมาขุดเทื่อนึงเนาะ
<laughs> เป็นไดมื้อแรก
มื้อแรกก็เมื่อยมื้อแรกก็บ่ค่อยเมื่อยดอกปวดแอวซื่อ
เออ ปวดเอว
ปวดแอว
มื้ออื่นสิตื่นได้บ่บุนี่
ซื้อได้อยู่
<laughs> สู้คือเก่า
สู้คือเก่าเนาะ
แม่เฒ่าปล่อยถิ่มแล้วว่าซั่นนะ
เออ ไม่เฒ่าให้รับ
เอ้ยไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวอั่น มื้อนี้เฮาก็นั่นน่าสิหยุด กันส่ำนี้แล้ว มื้อแรกบ่ไหวแล้วบ่เหลือในเบิ่งทรง <laughs> ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งผลงานเฮาว่าสิไปเก็บอัน นี้ว่าสิไปเก็บผักอันอิหยังก็พอ
ผักแกนขม
ผักแก่นขมให้แม่เฒ่าโอ้ได้ฮอดขี้หลีดพี่น้องได้หลายอยู่
เครื่องโคกพุ่นละได้ออมใหญ่หนึ่งพุ่นละครับพี่น้อง
มันมา โซนทางนี้ขุดง่ายแน่ค่ะพี่น้อง ขุดง่ายอยู่ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณที่มาให้กำลังใจสาวรัดกายอีกเนาะค่ะ แดดก็ฮ้อนสู้คือเก่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พุ่นนะพี่น้อง เงียบมิดซีรี ว้าย
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไถหมดแล้วเนาะเห็นบ่
ห้องแห้งแต่ละ เดี๋ยวอีกน้อยเขาก็สิไถเขาก็สิบ่มีหม้องหาแล้วเด้
เออ คนตรงคน เจ้าของหน้าแล้วสิไปเลี้ยงงัวเนาะแม่นบ่
จากงัวเพิ่นหลายพุ่นนะ
สิแม่ของหน้าแล้วเขาเขาไปนั่น